แทนแทนพร้อมรับความสดใสเกลี้ยงกับ Patiiz สติกเกอร์ V1 ราคาเป็นมิตร 35 บาทได้สติกเกอร์ไปกดเล่นตั้ง 40 ตัว ถ้าไม่มีเพื่อนให้กดสติกเกอร์แล้วก็ไม่ใช่ปัญหา เพียง Subscribe บนแพลตฟอร์ม Twitch ก็จะมีกลุ่มไลน์ชาวตุ่นไว้กดสติกเกอร์เล่นกัน ไม่เหงาแน่นอน รออะไรอยู่ล่ะ กดซื้อเลย ซื้อสิ ซื้อหรือยัง Big Fan Gold Silver Bronze คืออะไรอ่ะ
Big Fan ครับ Big Fan ครับ นี่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่รู้เลย
แต่น่าจะใช่นะ
อยากให้มี Fall Guys ในชีวิตจริงจังเลย
ไม่เอา
ตกก็ตกเมฆอะ
ตกจริง
ไม่กองนะ อย่าจับหนู
ไอ้ Squid Game แม่งเอ้ย
วู้ฮู้ ขอไปด้วยครับขอไปด้วยครับ เฮ้ยมันทางไหนอะทางไหนอะ ขวาเลขขวาเลขขวาเลข
นี่
ไปแล้วอ๋ออย่าน้องพี่ น้องมันรู้ได้ไงว่าหนูคือคนนี้
เฮ้ยไอ้เกาะอย่านะ
เฮ้ยจะมาปุ๊บ
อย่าเชียว
น้องพี่อะ
ผมลืมใครว่าลูกคู่
เฮ้ยใครคือคนนี้เฮ้ยจะ
อย่านะ
แพตตี้ แพตตี้รู้ยังไม่ทันดึงเลย
นี่น้องพี่แกล้งหนู เอ้ย เฮ้ยจะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ
ที่โหลดได้0 แต้มนะ
จริงเหรอ
ผมไม่อยากเป็น
หนูจะเป็นคนนั้นเอง บับบัลเลตต้า เฮ้ยจะ
ผมล่วงเองเหรอ
ผมล่วงเอง
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮียแล้วเฮ้ยขอบคุณครับขอบคุณครับ คนนี้คือใคร SEO คุง SEO คุง มันยากจังอ่ะมันยากจัง เฮ้ย
ผมมา
เอ้ยเฮียแล้ว ถ้าเราเล่นอย่างใจเย็นเราก็ไม่รอดอยู่ดี
ไม่เป็นไรนะต้องแพ้อยู่
น้องแพทอยู่
พี่เวสชิวๆพี่
น้องแพทยังอยู่
พี่เวสใจเย็นเลยใจเย็น
มาไปเร็วมาคุง
ได้แล้วอ้วน
เย้ ไปเร็วไปเร็ว เลื่อนแล้วนะ
ไปครับลุยครับ ทำไม เสียงนี้มันติดหูไหม
ไปครับลุยครับ
จะบ้าหลงตั้งแต่คำเปิดเลยอ่ะ
ไอ้ย่า โอ้ยหลงปีหลงเป่าหลงเป้งเขามาแตะตัวหนู เดินตรงๆเข้าไปไง เดินกงกงเดินกงกงเดินกงกง กงกง ก็ไม่เลี้ยวหรอกชอบซีวอ ไปทางไหนทางไหนคือทางที่ต้องไป
มันยากจะไป
ตรงเลยนะตรงเลยนะ ตรงเลยนะ ตรงเลยนะ เอ้ยอยู่จะมาตรงเลยนะ อยู่
ตรงน้องแพทอย่าหยุดน้องแพ
อย่าหยุดน้องแพท
ไปครับ
โอเคเลยครับพี่เบส
ชีวิตยังต้องเดินต่อหา ไปเร็ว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 เป็นกวิ่งไปเร็วเป็นกวิ่งเป็นกวิ่ง
ขวามือครับขวารอดขวารอด
ไม่เคย เฮ้ยไอหมอนี่มันดึงหนู
เฮ้ยกู นี่ดึงเนี่ย
ใช่เหรอ
ไอหมอนี่เลยเหรอ
เลื่อนแล้วนะ
เข้ารอบทุกคนนะ
เฮ้ย
เอกซีก
พี่เบส
ไข่
ไข่ของพี่ซีก
กับพี่เต้โอด
ของพี่ซีก
นึกภาพในจริงเลยเนี่ย
คืออะไร
เป็นพ่อค้าขายไข่ไก่ไง
โอ้เอ้ยเราเป็นสีฟ้า
เฮ้ยเราเอาไข่เอาเรา
พี่อยู่สีอะไรกันบ้าง
อะไรพี่
ทองเอาไข่ทองมาด้วยไข่ทองอยู่ไหม
เราต้องเอาไปไว้ไหนอะ
สี
เอาไปไว้บ้านเราเหรอ
อย่าพีรพล
เอาไปไว้ในสีตัวเองอ้วนตัวเองอ่ะ
หนูขออันหนึ่งเหอะ
โอ้แม่งเอ้ย
ในฐานตัวเองน้องแพทเจอยัง
เฮ้ย แล้วครับ เฮ้ยไอสีแดงเอาปล่อยนะ
หนูขอสีทองนะ
สีเหลืองโดนบูลลี่
<laughs> ไม่
สีดอกไข่
พี่เอกไม่นะ
สีฟ้าโหดมากน้องแพท
เราสีให้ไป
สีฟ้าไม่
ฮัลโหล
เราพี่
ไหวแล้ววะ
ไปพวกเราไปพี่
ฟ้าไม่ไหวแล้ววะ
เฮ้ยไอ้วราชา
ฟ้ากูไม่ไหวแล้ว
ปล่อย
ใครอยู่สีฟ้ามั้งวะทำไมมันเยอะ
ปล่อย
เออ
เลย
เอาถือไว้เหรอโทษที
น้องแพทอยู่สีฟ้า
อันเลย
คนละพี่เอก
<laughs> หนูดึงทุกคนเลย
ช่วย
เฮ้ย
ขออนุญาตบังไข่
เฮ้ยเฮ้ย หมอนั่นมันเอาไข่ไปแล้ว หมอนั่นสีเหลือง
พี่เอกผมให้
สีเหลืองโดน
ช่วย
โอ้
หมด
พี่แล้ว
กูทำยังไงไข่ก็ไม่ขึ้นเลย
เย
ช่วยพี่แล้วนะ
้
ปรึกษาเต้ได้นี่ปรึกษาเต้ได้
เต้ทำไงให้ไข่ขึ้น
<laughs>
<laughs> เรายังไม่โตพอ
เลื่อนแล้วนะ
โอ้ยพี่เอกผมเห็นการแต่งตัวของพี่
ว้า
เว้ย
ตากล้องนะกระโดดเข้าไปเลยยูฮูยา
ไปแล้ว
เอาเดี๋ยว
งุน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 
ไอ้เหี้ยตรงกลางนึกว่าไปได้
ลงไปเลย
ไปได้
ยูหวัง
โอ้ย
อ้าว
ลง
อ่ะมึงวิ่ง
โอ้ ย
ลุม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 จะล่วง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 แม่จะล่วงอ้า
วินเอ้ยมันเอียง
เนี่ยคุณลุงฮะ
เนี่ย
แน
จะตด่มานั่งตักฉันก็ทุเรศ
ตัวเองเหมือนกัน
เต็มหัวเลย
นะ
ไอ้ครับ
ครับคุยครับ
ไปครับไปครับโดนยิงครับ
เย้
คนครับ
ไปครับไปครับโอ้ยเจ็บครับ
ไปครับควรครับ
ไปเร็ว
โอ้ยเหลือพื้นที่ให้ก่อนด้วย
ไปเร็ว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 
มาเล ย
มู
ไป
อยากจบ
โอ้ยหนูอยากกระโดดบ้างอะทำยังไงนะ
ไอ้ซานตามเข้าไปแล้วนะคะเมื่อกี้
เฮ้ย
เอาจะไม่
วิวปล่อยสิหนู อ้าวนี่คืออะไรอะ
โอ้ยอ่ะ
อ้าว
ไปเลยไง
เฮ้ยหนูไม่อะไร
คนเข้าแล้วนะทุกคน
เดี๋ยวสับรถคนนี้ก็แต่งเต็มจังวะ
แพตตี้สู้ๆแพตตี้
สับ สู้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 
นักสู้พันกะตีเอาไปแพตตี้ไปไป
กระติบกระติบ อ้า ทำไมเขาเข้ากันเร็วจังเลื่อนแล้วนะอ๋อ
พี่เอกโดนโฟกัสนะเด้
แย่แล้ว กระทิง เฮ้ยอย่ามองหน้ากันแบบนั้น
แย่แล้วพี่เบส
สั่งข้าวขาหมู
อย่า โดนโฟกัสดูโดนไอ้หมอนี่โฟกัส
เฮ้ย เป็นไฟคุก
หมอนี่มันโฟกัสหนู อ้า
ว้าย
อย่า ไปก่อนแล้ว
เฮ้ย
โอ้
มันขวิดหนูออกเฮ้ย
ย มาตกแล้วเหรอ
นี่ผมมาของจริง
น้องแมทโดนมันขวิด3 ตัวเลยอ่ะมันโกรธอะไรก็ไม่รู้
ผมมาของจริง
โอ้ป๊าป๊าก็ตกไปแล้ว
ผมมาของจริงก็มาดิครับก็มาชวนผมเด็ก
เฮ้ยนี่ไงชนไปแล้วนี่ไงอย่าไปท้ามันดิพี่
ร้อยเรียบร้อย
อย่าไปท้ามันเพื่อนเลื่อนแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ท่านไหนอ่ะ ขอแยกกันเกิดเลย
ฉันอยากจะครัวซง
อ๋อ
วันนี้
ครัว
ผมแยก
โคตรเยอะ
ซง
เกิดผมแยกกันเกิด
เลย
ทำครัว
ไป
โอ้
ซง
เทกระจา
ว้ายหนูอยู่ไหนเนี่ย
สวยจังหวะต้องดีจังหวะต้องดี
โอ้ ยอย่านะ
จังหวะต้องดี
โอ้ เออบูบู
มี
อ้าว
โดนหักขาไม่
โอ้ย
บาบาบาเลต้าบาบาบาเลต้ามิยาปะฮู
กินโดนหักขานะ
โดนดังโง่ตีหน้าตกเลยมั้ย
ดังงูดังงู
เฮ้ยเอาว่ะ
แอนดูโรเบสัน
ไอ้ไปกล่องนะไปกล่องนะ เลื่อนแล้วนะ
อ๋อโทษที
เราอยู่ริมขอบ
เล่นไงวะเนี่ย
ไป
วิ่งไปเลย
เรา
เฮ้ยโอ้
ปีดเฮ้ยโอ้โห
บุด
เย้
บุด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 โอ้
เฮ้ยแม่งอย่างกับเล่นโจโกโบเลสซิ่ง
โอ้ยสนุกอ่ะ
เฮ้ยโคตรมัน
เฮ้ยตัว
โจโกโบโจโกโบจริง
เอาวะ
เต่ามาเต่ามา
ติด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 
กระตุก
ติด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 
บุมบี้บุมล่า
บุมบี้บุมปะ
วิ่งนะมาอีกแล้ว
เออ
ร้าน โอ้ยตก
อุ้ย
ร้านแลบนะพี่เอกร้านแลบนะ
ร้านแลบ
ยา
รอด้วย
โอ้ยโดนมอง
อ้า
โกโบนิโน
เอ้ยหนูไม่ไหวหนูไม่ไหว ตึ๊ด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 
ไอ้กระตุกอะไรใครดึงเน็ตวะเนี่ย
ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ ดตึ๊ดตึ๊ด พี่โดนกระชากคอหรือเปล่า
ใครก็ได้ดูข้างตัวพี่เอกที
ตึ๊ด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 
กูดังโง่
ปัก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 ง่า
มีฮอปได้มีฮอปได้
ว้าว ไม่นะ
จังหวะมันไม่ได้เลย
ผมชนดังโง่ตลอดเลย
ไม่ได้จริง ไม่ได้จริง
มันดังยังโง่อะ
ดังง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 ง
เอ้า เส้นชัยอยู่นี่เหรอ
เออ ขอไปด้วยค่ะไปด้วยค่ะพี่
ไอ้ยังเร่งเครื่องอยู่พี่
ไม่ไหวฟู ไปเชียร์พี่โปเต้ต่อเลื่อนแล้วนะ
เฮ้ยเต็มเจอกู
ไอ้เจ๊
ค่ะ
เอาแม่งเจอกันเองอีก
บอลอยู่ไหนเนี่ย
วอลเลย์บอล
ไอ้เหี้ยคนเล่
มาฮะลูกบอลกำลังลงมาครับ
มาแล้ว
กู
ไอ้เจ๊
แล้วเนี่ย
พี่โปเต้ตรงจุดตรงจุดนั้นตรงจุด
ไม่รับบอลเฉยเลยครับสลับอาห้อยครับเดี๋ยว
สวย
เจ
ตบไปครับสลับ
นี่แน่
เฮ้ยเดี๋ยว
เทศ เจมส์เซตครับเซตแล้วโอ้โหเซตออก
เอาเรียบร้อย
ไอ้เจ๊
ข้างตัวเอง
ตรงจุดพี่เจนตรงจุดมงตรงจุด
เฮ้ยเชียร์แล้วไหม
พี่โปเต้ตรงจุดตรงจุดมงตรงจุด
โอเคผมได้แล้วผมได้แล้วผมได้แล้ว
เอาอะ
ไม่นะพี่โปเต้
เฮ้ยเออ
โอ้ย
เรียบร้อย
พี่เจมส์เสิร์ฟ
นี่แน่
อยากเล่นว่ะ
เฮ้ยไปบนเน็ตไปบนเน็ต
พี่โปเต้ข้างหน้าข้าง
มาแล้ว
เออ
หน้า
โดนแน่โดนแน่เอาจริงละ
โอ้เล่นย้อยหน้าเน็ตนี่ว่ะ
ผมลง
โยยหน้าเน็ต
นี่แน่เฮ้ยแกอะไรเนี่ย
ลูกตบ
นี่แน่
นี่แน่พี่ปเต้อีกทีนึงอีกทีนึง
ครับ
ไอ้บ้าน
มองไว้
โรงเรียน
เออ
จริง
เฮ้ยผมว่า
ศึกโรงเรียนมัธยม
กันได้
แล้วขอต่อไป
เฮ้ย เจมตบหน้า
เอาว่ะตบ
ต่อไป
เน็ตเจมตบหน้าเน็ต
อ้าวโดนละโดนละเป็นแล้วเป็นแล้ว
เฮ้ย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 
เฮ้ยออกไปชี้กำแพงได้ชี้กำแพงได้
ไม่ทันแล้วไม่ทันแล้ว
เออได้อยู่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 
เอาวิ่งงี้ด้วย เขาเล่นหยอดหน้าเนต
โยนนั่น
หยอดหน้าเน็ตจริง
เออ
เอ
เฮ้ย
อ
เฮ้ยเฮ้ย
เอาครับ
เฮ้ยเฮ้ย
ชี้กำแพงได้เจมชี้กำแพงได้
เอ้ยพี่ปเต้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 
เอาว่ะ นี่ก็เลยเซตบอล
เอา
ได้อยู่
เอ้ย
พี่ปเต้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 
เอ้ย
อ้าว
บล็อกกดบล็อกกดบล็อก กดบล็อก
อ้าวพี่ปเต้พี่ปเต้พี่ปเต้
เอ้ย
อ้าว
ผมตุยเย่
บอกหน้าเน็ต
ไอ้กว่าจะเล่นเป็นกูโดนไป3-0แล้ว
เลื่อนแล้วนะ
ผมเกิดหลังเลย
เนี่ย
ไปแล้วนะ
โกโก
วิ่งแล้วจ้
้
เกิ
า
วิ่
ดข้ามอุโมงค์ถือว่าชนะละ ไป
หายโดน
งานแป๊ดแป๊ด
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่กบทรงไม่ค่อยอยู่
กระตุกอะไร
ไม่ไปแล้วไม่ไปแล้วไม่ไปแล้ว
โอ้ย
โอ้ย โอ้ยอย่าทำกัน โอ
ไปก่อนนะค
โอ้โห
้
รับพี่น้อง
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ เขาไปด้วยเดมุ้ยเขาไปด้วยเดมุ้ย
ขับเคลื่อน
กระตุกจัด
อย่า
กลับมา
มีเกลือนอย่ามีเกลือน
วิ่งย้อนกลับ เมื่อกี้
ไปครับนัวครับ
ผมว่าพี่เดชวิ่งย้อนไปอ่ะ
ได้ใครวิ่งย้อน
พี่หลอนเอาเดี๋ยว
เขา เลยเส้นชัยไปแล้ว
โอ้ย
นูบเดี๋ยว
อันนั้นน่ะ
ใครกระชากหลังหนู
เต้
ฮะ
ไม่ได้เจมมันเลยแล้วมันเข้าเลยมันหยุดไม่ได้
บอกนะว่าเต้
ว้า
เต้นูมนี่เป็นตัวเด็กเต้แน่เลยวะ
นี่ตัวเด็ก
ว้ายเอ้าเข้าเหรอเนี่ย
แหม โอ้โห
เอ้า หนูเข้าด้วยแหละพี่
เสียใจด้วยนะครับ
เย
ไม่เข้าหรอ้ ก
เลื่อนแล้วนะ
ห้ามกระโดดใส่พัดลมแค่นั้นเองพี่ชาย
ห้ามกระโดดใส่พัดลม
โอ้แล้วผมอยู่หลังสุดเลย
คือถ้าพัดลมมาเราวิ่งสวนกลับเหรอ
เราวิ่งเอาพี่เราอย่า
<laughs> แต่มันมีไอ้พัดๆนี่
กระโดดเราห้ามกระโดดเราห้ามโดด
โอ้หลังสุดเลย
อ๋อหรือว่าถ้า
ให้ผมหลังกว่าพี่
วิ่งครับไปครับ
วิ่งไปเรื่อยๆมัน
ไปครับไปครับเฮ้ยเดี๋ยว
ไปครับวิ่งครับ
หลังไม่พอโดนอีก
ไปแล้วหนึ่งพี่เนทไป
ไป
อ้าวชิตเฮ้ยไม่เอาไม่ไปไม่ไปไม่ไป
แล้ว ไปแล้วสอง
ไม่ไป
โดน
รีบไปรีบไปรีบไป
ไม่ชอบ
ไอ้
ไม่ไป
กูไม่ชอบคน
เออ
เย้
คนแม่งตก
พี่เอตาย
คนตกโคตรง่ายเลยอะ
เลื่อนแล้วนะ
เอาน้อง
เอาแล้วพี่กระโดด
กระโดด
ดิวะ
เอาไม่เอา
ไอหมอนี่
เออ
พี่เอก
มาไอหมอนี่
พี่เอกหนูขอร้องพี่ยอมแพ้ให้หน่อยได้ไหม
มาแล้วพี่เต้
เอาเซตมา
มาแล้วมา
ยังไง
เส้นหยด
ยังไง
ได้แล้วได้แล้ว
เส้นหยด
โดน
เอสยอสู้ยอเหรอ
อย่า เส้นหยดเส้นหยดมันขอ
เอา
ว้าย พี่ หนูไม่เคยเล่นอ่ะ
เอกข้างหลัง
พี่ยอมหน่อยอ้าวสวยเลย
เอ้าไอ้ลืมดู โอ้ย
สวยเลยสวยเลย
เจอลูกเข้าไป
สวยเลย
นี่ตบลูกเน็ต
เจอลูกตบ
สุดยอดสุดยอดงา
เน็ตตบหน้า
ลูกยอดลูกยอด
ไอ้ลืม
ไม่
เฮ้ยโอ้โหไม่จะดีใจ
ไอ ฮ่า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 แล้วจ่อเอ้า
หลัง
เฮ้ยเดี๋ยว
มันเสิร์ฟยากจังอะพี่อ้าวเยี่ยมเลย เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเอ้าเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยง่าย
เฮ้ยยังได้อยู่
กระเตงกระโดด
ที่เรา
ไม่
โกหลายรอบซึกซักซึกซักซึกซัก
โคตรสวยโคตรสวยบอกเลย
เฮ้ย
ว้าวว้าวไปไหนอะ
อยู่ไหนอะ เอาที่เราแพ้
เฮ้ยเฮ้ยพี่
มา
เฮ้ย
ไอ้
เฮ้ยได้อยู่ได้อยู่
นี่แน่
เซ็ต
ฉีกตีฉีกไป
เนี่ย
โอ้โ
สวย
เฮ้ยโอ้โหยากอะ
ห หยอดพอ
เฮ้ยเฮ้ย
เออ
ได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ลูกยอด
ตำแหน่ง
เย้
เฮ้ยโคตรยากเลย
มงยากจริง
เอาดิ
เอาแพ้
ไอ้
เออ
เซ็ต
มาเลย
เซ็ต ไม่ไม่ไม่
มาเลย ลง
ไม่
มันจะ
เลื่อนแล้วนะ
เหลือพี่เอกกับพี่เจมมาดิ
ใช
มาเจ่
เหลือน้องพีด้วย
มต่อเลยปะล่ะ
เราสัมพันธ์ทำไมติด
แล้วก็น้องพีอีกคนนึง
ได้สัมผัสไหม
3,000 3,000
นี่คือ
เฮ้ย
ไประวังโยนใส่เรา
มันโยนยังไงอะ
อย่า โอ้โหพีชีพ
เกมระเบิดระเบิดแตก
ออกระเบิดเจมส์จ้าเจมส์จ้า เฮ้ย งานอย่างง
เออ
จริงเลยไอคนชั่วร้ายทำไมต้องแกล้งกันอย่างนี้
เฮ้ยผลักกันด้วย
คนชั่วร้าย
ไปแล้ว
ไอ้นี่
เออ หยิบได้หยิบได้พี่เฮ้ยพี่เจมพี่เจมพี่เจม
ป่าไอ้เจมส์จ้า
เอ้ามีแต่คนลุมพี่เอก
ไม่มีโยน
เฮ้ยพี่
โอ้ไม่ กูเด้งไม่ปักเลย
โยนใส่ขาเราไป
ไอ้สองคนนี้ทำอะไรเนี่ย
โยนใส่ขาเราไป
เย็บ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 หยิบเลย
อุ้ยหมุนเลยปะน่ะ
ไอ้เจมส์
ไม่เอาพี่ขอโทษ
ไอ้พี่เอก
เอาไว้เอาไว้
ไอเจม 1-1เจม1-1กับน้องพี
อุ้ย หนึ่งเลย
ไอเกมมันโกง
ซ้ำ
อุ้ยโอ้ระเบิด
มันกอดระเบิด
โอ้โคตรไกล
แม่งวิ่งอัดเลย
เป็นกอดระเบิด
แล้ว คนถือไม่โดนเหรอ
โดนนิดนึง
อุ้ยพี่เจมาว่ะ
มันโดนน้อยกว่า
นี่ไงที่พี่เจบอกว่าเอาจริงแล้วอ่ะ
เชี่ยมาถึงก็ได้มงเลย
จริงจร
จัดไปหินึ่งมง
ง
เอาว่า sainua ชนะหนึ่งม
ครับ
เย
า
้